สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มากินตำหมากถั่วปิ้งปลาทูเด้อพี่น้อง มีผักครับ ยอดกระถินแซ่บๆ น้องต้อยเด้อจ้า เอฟซีสุผู้สุคน สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกเทื่อ กินข้าว ข้าวกับตำหมากถั่ว
เอาออก เอาเข้า เอาไป เอาเร็ว เอาไป เอาเราไว้ เอาไว้
อาจารย์ห้องนะ กินข้าวเช้าพี่น้อง อย่าไปใกล้เลย แมวจะกัดนะ อะไรแม่ แมวก็อยากบอก มันบ่มีใบ บ่มีหมาก หมากกระถินกินยอดมา อยู่ลุ่มนี่ อยู่ลุ่มนี่ ขึ้นมา ข้าวเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ย โอ้หักให้แล้ว
กินข้าว เพิ่นเสียงหัวเพิ่น
โอ้ เดี๋ยวโทรไปดู
อย่าเฮ็ดมันเลย
เอ้ย มานี่เนาะ คันนี้หมู่อีนี่ว่าหลิ้นนำจะโทรกูเว้ามาว่า คันอีนี่มาหลิ้นเป็นหมู่ เอามามันคือเบิดคือโตเลย คือเห็นสองตัว
อยู่ใน คาบข้างในออกนอก คาบข้างใน
มันเอามาคืน
เขาเด็กน้อยหลิ้นอยู่ปะ มาสิมาตะวัด มาเบิ่งงัว
ไปเพียงไปวัดแล้ว
กินข้าวเนาะ
เอามาแถวสลีสลีแต่มื้อนั้นแหละ
เดี๋ยวมาหาบ้าน
โทรหามันดูมันนี่ โทรหามันเนี่ยเนาะ
โทรแล้วจักโทร
เออ โทร บอกให้มันมาเดี๋ยวนี้ ให้มันมาเอางัว จูงงัว บักเวียงมันเอาบ่ได้ มันเห็นบักเวียงมันปบโลด บักเวียงไล่มันไง มันย้าน มาเลย มาเลย
พูดว่าข้าวยังพูด
บอกว่า มาเบ่เลย อีอ้อยเด้
เออ อยู่หาไทยเลย มาหับบักวิทย์เมื่อละ ให้ผัวมาหับวิทย์
เออ หับวิทย์
ไม่เอา ไม่เอาเว้ย
ฮะ เป็นใหญ่ๆ เลย เอามากินแน่ เขากินน้ำเดียว มันสิแล้ว
กินก็เข้ามาเลย
อยากกินข้าวแน่ๆ
กินก็เข้ามาแล้วมันบอกให้กิน
แล้วก็เข้ามา เข้ามา ข้าวกูจะเอามาแทน
มาเลี้ยงเนี่ย มาเลี้ยง
มาจุมา
มาเลี้ยงเลย เลี้ยงเลย
แล้วก็ได้ไปเวียงไปสุดแล้ว โทรบ่เดียวมา กูมัดได้แล้วงัว หันมัดได้แล้วงัว มัดได้เลย มัดเลย โอ้ย เขาก็คืออันเนี้ย อยู่ในบ้าน
ข้าวเย็น
อ่า
กินแล้วเหรอ
กินไปแล้วแล้วเนาะแดด
เอาน้ำหมกกอบ
เขาไม่ได้เข้ามาเลยเด้อ
เอาเจ้าก็บ่นุ่ง
เอาหนึ่งเนี่ยได้ไปเองว่ะ ลุกมากูไปห้อยมังเบงนะ
แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวไอ้ฟังเสียงมันก่อน
ห้อยมังเบงแล้วก็ บ้านหนึ่งสาย
เอาก็เย็น
ส่งลบสามลบไปหางัวหาห้องงัวห้องแล้วก็เชือกส่งเชือกแล้วใส่ ลบไปลบมา ลุกขึ้นมาเอาเชือก อยู่เฮ้ยนี่เบิ้งแล้วก็ ลุกลงไปงัว
ให้กันดิ้นเด้งดึงเลยเด้อ
บ้านมันค่อยขึ้นบ่
เออย่าย่าย่า
ให้มันนอนนี่ให้มันนอนเลยนะให้
บ่
อย่าวนน้ำน้องอะไรนะ
มันนอน ให้มันนอนเลย ให้มันนอนให้มันนอนนะให้มันนอน ให้มันนอนรูปนี่รูปมันรูปมัน รูปมัน
บอกตัว
มากันมากันมันให้ตกแบบนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวนะ
เฮ็ดจะได้เด้อ รูปมันแน่รูปมันแน่
มาบ่เฮ็ดให้เพียงอีอ้อยก็ได้
อืมถ่ายคลิปลูกถ่ายคลิป
อัพอัพตับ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 
เออ
เออ
ตับตับตับ
เอา
ตับตับอัพ
อ่า ใจ
อืม
น้อย ตายไอ้ เด็กน้อยไม่ต้อง
ไปบ่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเด้อ
แล้วก็บ่มีมูลินแหละมาพี่ล่ะ
อืม
ตรวจก่อนนี้ล่ะ
เหนื่อยเลย
ตรวจก็ได้ ตรวจก่อน อาจจะความตรวจก่อน ตรวจนั่นแหละตรวจนั่น
ไม่บ่เข้าไม่เอา
ตรวจอันนี้ก่อนนะ
ไก่ครับพ่อไก่ มาแม่
ตัวความสามารถให้มันก่อน ให้มันมีพลัง
หันอยู่ลุ่มหันเข้าหันลุ่มหัน
มีพลัง
นี่นี่นี่ ห่วงลูกมัน ง่ายเสียงดังแล้วแม่
ยังค่อยมา
เฮ้ยพามา
พอค่อยมาว่ะ
เอ้าทำปีเลย
น้อยค่ะเขาเรื่อง
มาเหรอหาใจเผื่อ
ไม่มาเป็นไม่มาเลยค่ะเรื่องค่ะ มาใช่เลย
เรื่องหาใจเหรอ
กูก็ว่าคืน อาหารว่า เขาให้กูถามให้มันมาง่ายแล้ว มีถามนึงเลยว่าบอกถามไม่โต เขาก็ ได้นอนอยู่ มหาชัยได้คู่ใหม่แล้วอยู่ ได้คู่ใหม่แล้ว ไม่เห็นเนี่ย
เรื่องของเขาจบนะ
นะแต่ว่าเรื่องของเขาว่าพูดมาเลยนะ ไม่เห็นเนี่ย มหาชัยมา บอกเขายังว่าไปหาไปงาน
มันสิคูณอายมันสิคูณอายเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอย่าเอาให้
มันบ่ได้ติดได้ตัวเขามาติดแมงวันนี่มันฉลาดได้แมงวันนี่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิมคลิปนี้ก็สบายดี